ผมชื่อนนท์ ทำอาชีพขายไส้กรอกอีสานย่าง อยู่แถวปากซอยในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เปิดร้านช่วงเย็นทุกวัน บางวันมีของแถม บางวันขายแทบไม่ทัน แต่สิ่งที่ผมจำได้ไม่เคยพลาด คือ ลูกค้าประจำคนหนึ่ง ชายวัยประมาณสี่สิบต้นๆ ใส่เสื้อกล้าม กางเกงขาสั้น หน้าตาใจดี เขาจะมาซื้อไส้กรอกแทบทุกเย็น บอกไว้เอาเป็นกับแกล้มกินเบียร์ที่บ้าน ทุกครั้งที่เขาจะจัดเลี้ยงหรือนั่งดื่มกับเพื่อน เขาจะมาบอกล่วงหน้าตอนตีห้า ใช่ครับ ตีห้า ผมเปิดร้านเย็น แต่เขาจะมาเคาะเรียกหน้าร้าน นนท์ เย็นนี้สิบสองไม้นะ เอามาส่งที่บ้านด้วยนะ ผมจะรับคำแล้วไปส่งให้ทุกครั้ง ไม่มีปัญหา เช้าวันนั้น ตีห้าเหมือนเดิม เขามาเคาะหน้าร้าน พร้อมรอยยิ้มเดิมๆ นนท์ เย็นนี้สิบสองไม้นะ ส่งที่บ้านด้วยนะ เหมือนเดิม ผมตอบไป ได้เลยพี่ เตรียมไว้ให้แน่นอน ถึงตอนเย็น ผมย่างไส้กรอกเสร็จ แล้วขี่รถไปส่งให้พี่เขาที่บ้าน แต่เมื่อถึงหน้าบ้าน กลับไม่เห็นเขานั่งรอเหมือนทุกที ประตูรั้วเปิดอยู่ มีรถหลายคันจอดหน้าบ้าน มีเสียงคนคุยกันเบาๆ และหลายคนใส่ชุดดำ ผมจอดรถแล้วเดินเข้าไปถาม มีผู้หญิงหน้าตาซีดกำลังจัดแจงอยู่หน้าบ้าน หันมามองที่ผม พี่ครับ ผมเอาไส้กรอกที่พี่เขาสั่งมาให้ครับ เธอนิ่งแล้วพูดเบาๆ อ๋อ คุณหมายถึงพี่ชัดเหรอคะ ใช่ครับ พี่เขามาบอกผมตอนเช้าว่าให้มาส่ง เธอนิ่งเงียบไปสักพัก แล้วพูดเบาๆ พี่ชัดเสียแล้วนะคะ เมื่อสองวันก่อน หัวใจวายกะทันหัน คืนนี้เป็นคืนสวดศพวันสุดท้าย ผมยืนอึ้ง ไม่จริงครับ เมื่อสองวันก่อนผมยังไปส่งให้ที่บ้านเลย เห็นเขานั่งกินอยู่คนเดียวหน้าบ้าน เธอเริ่มตัวสั่น แล้วพูดเบาๆ สองวันที่ผ่านมาเราไปวัดทั้งวัน ไม่มีใครอยู่บ้านเลยค่ะ ฉันก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมกลับมาถึงบ้านตอนค่ำ ฉันเห็นถาดไส้กรอกวางอยู่หน้าบ้านตลอดสองวันเลย ฉันคิดว่าเพื่อนบ้านเอามาฝาก ผมขนลุกซู่แล้วพูดเพียงเบาๆ พี่เขาอาจแค่อยากจะกินเหมือนเดิม สุดท้ายคืนนั้นผมไม่ได้ขายต่อ ผมเข้าร่วมงานศพในชุดธรรมดาๆ ในใจมีแต่คำถามกับใบหน้าใจดีของลูกค้าประจำที่ผมคุ้นเคย